ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากินนะคะ วันนี้สาวบ้านป่าพามากิน ตำแตงนะพี่น้องขา ตำแตงนะคะ ก็มี ปลาย่างปลาดุกย่างจากพี่น้อง เรียกไข่อะไรนะไข่ห้างอะไรเนี่ย ไข่ข้าวนะคะพี่น้อง มาค่ะ กินข้าวด้วยกัน ก็มีผักชะอมผักกระถินนะคะพี่น้องขาผักชะอมกับกระถินเนี่ย พี่น้องขา นี่ค่ะ มาเด้อค่ะ นี่ไงมาเด้ออร่อยค่ะ อร่อย มีผักสินพันนะคะ วันนี้ กินผักสินพัน อย่าให้มันเข้ามานะลูก รู้แล้วเดี๋ยวก็ใส่ให้กิน เห็นไหม มาเอาไอ้กระติกน้ำมา ในห้องลูกคนเก่งของแม่ อย่าให้แมวข้าวลูก เนี่ย ใส่เลยกินข้าวเลยไหมคนเก่ง เจ็บมานี่ ยังไม่หิวใช่ไหม เดี๋ยวค่อยกินทีหลังอย่าเพิ่งเปิดเสียงเด้อ แล้วปิดไปหนูจะไปเล่นเหรอ นี่จะให้ลูกมันมา มันระวุ่นระเวีย รู้แล้วนะ นานแล้วตั้งแต่ ไม่เคยเข้ามาให้อยู่ข้างนอกค่ะอยู่ชานนะคะ ชานบ้าน กลางวันก็ เปิด ให้เธอเข้ามามั่ง สงสารเธอ วันนี้ซอนยาตำอร่อย แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว ทุกคน ข้าวของก็แพง ได้กินแบบนี้ก็ เลิศ พี่น้องคะ เรื่องจริงนะ ส่วนมากลูกชายไม่ค่อยชอบปลาเท่าไหร่ กินได้แต่ว่า เธอชอบ ลูกชิ้นมากกว่า แต่วันนี้จะให้เธอกิน ปลา น้อง ข้าวร้อนๆเนาะ สุดเลย เธอไม่กินนะแต่ร้องให้ใส่ให้ลูกมันกิน ก็ ยังไม่ถึงเวลาไง แมวนี้เลี้ยงลูกดีดี เลี้ยงลูกดีเกิน พันอีกพันหนึ่งพันวิเชียรมาศ พี่น้อง แมวไทย สัญญาอ่านนะมันเป็นเขาไปชื่อขึ้นชื่ออยู่ ของฝรั่งแล้ว แต่อยู่ก็อยู่สายพันธุ์ยังอยู่นะ แมวอ่ะ ท้องมันอร่อย ดูแต่ก้าง อร่อยพี่น้อง มาเลยค่ะ ปลาดุกย่าง ใส่พริก10 เม็ด แต่ ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ พริกไม่เผ็ดด้วยแหละ พริกแห้งกับพริกสด ผักกระถินพันธุ์อ่ะ ยอดอวบอวบ แต่ความหอมสู้กระถินบ้านเราไม่ได้ เกิดความอวบความโต ไม่ค่อยหอม พี่น้อง กับข้าวที่ทำคลิปนะ ตอนนี้ไม่เคยทิ้งค่ะถ้ากินไม่หมดก็ ไปกินต่อ นะพี่น้อง ไม่ใช่ว่าโอ้โห ใส่มานี่กินไม่หมดอะไรนะอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะหมดจ้ะ บอกเลยหมดค่ะ หมด สัญญาใส่กับข้าวพอดีไงมัน กินไม่เยอะหรอก ส่วนมากชอบกินผักถ้าผักถูกใจนะ ไม่มีผักถูกใจอันนี้ก็ถูกใจแหละพี่น้อง ชะอม ก็กินได้อยู่ ชะอมก็ถูกใจมาก ผักบ้านๆเราอะ บอกเลยว่า สุดยอด อร่อย สดน้ำ กินน้ำเยอะมาก บอกเลยกินน้ำเยอะ วันวันหนึ่งกินน้ำโอ้โห สู้ตายเลย โอเคจ้าพี่น้องจ๋า แซ่บๆนะคะพี่น้อง ขอบคุณมากค่ะที่รับชมได้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะช่วยกดแชร์กดไลค์ให้สัญญาด้วยนะคะพี่น้องค่ะจะได้สัญญาจะได้มีกำลังใจคลิปต่อไปนะคะพูดคุยกันได้นะคะคอมเมนต์อะไรพูดคุยกันได้นะคะพี่น้องค่ะขอบคุณมากค่ะที่รับชมบ๊ายบายค่ะ